ขวาเต็มหน้าซ้ายตาม ขวาอีกทีปักอีกดอก โดดแทงเข่ากินกันไม่ลง สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีวันนี้ไปดูคู่เอกของรายการโอ้ยเตะลูกนี้ครับปลายเท้าโดนปลายคางเลยครับคู่เอกของรายการเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2560 ครับ136 ปอนด์ครับนักชกฝ่ายแดงนี่ยังชกอยู่ครับก็คือกุหลาบดำสจเปียกอุทัยสายอุกาบาตครับฉายาของเขาซ้ายดีเหลือเกินวันนั้นก็พบกับซ้ายเหมือนกันครับเพชรกัณทัศน์เอ็มยูเดนตอนนั้นอายุ 17 ปีครับ 17-18 ปีครับมา 7 ปีที่แล้วเป็นแชมป์147 ปอนด์ครับเพชรกัณทัศน์ของมวยไทย7สีเอาละครับซ้ายเจอซ้ายซ้ายอุกาบาตแม่แต่ละดอกนี่ทั้งคู่เลยครับกลับบ้านนี่ซ้ายกับซ้ายกลับไปบ้านนี่ไม่ได้เรียกเลือดนี่โอ้โหกลับบ้านนี่นอนไม่หลับครับวันนั้นอาจารย์ราชกรดาราพันธ์ครับตัวใหญ่ๆเป็นกรรมการมวยใหญ่ๆเดินเข้ามาโดนถีบเพชรกัณทัศน์ซ้ายกับซ้ายแม่ถีบพร้อมกันครับจะขยับเข้าไปหาเพชรดำซ้ายอุกาบาตปัจจุบันยังชกอยู่นี่นะครับ7 ปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุ 19 โยกแล้วก็ตีเข่าหนักนอกได้ไหนดีด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าอยู่ที่อาวุธใครจะหนักกว่ากันเอาดันออกมาครับติดเชือกโอ้บอกว่า โชคครับอย่าจับเชือกมาเตือนทั้งคู่อู้หมดยกครับ เอาแล้วมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีครับ เตะขวาไปต่อยลำตัวขึ้นบน ตามสูตรเลยครับกุหลาบดำแล้วก็ลูกนี้โหนตีเหน็บตีกลับมาชมกันต่อครับเดินลุยแล้วครับกุหลาบดำนี่แหละครับมวยอย่างนี้แหละครับเมื่อ7 ปีแล้วก่อนหน้านั้นก็ดังแล้วแล้วก็เป็นคู่เอกของรายการโอ้โหสาวใส่โอ้ยแม่1 2 3 4แทงเข่าด้วยโอ้โต้ครับเพชรกัณทัศน์ต้องโต้แล้วโดนหนักๆอย่างนี้ไม่ได้ กอดไว้ก่อนกอดไว้ก่อนพ่อสอนไว้โดนหนักๆนี่กอดไว้ก่อนเอานะครับจับล็อกแต่งตัวนิดนึงเสียบเข้าไป เพชรกัณทัศน์ตีสู้ครับถีบไว้โอ้โหโดนต่อยลำตัวดุจริงๆครับนี่นะครับแม่ซ้ายกาบาดครับซ้ายปักปักปักเข้าไปแม่ไม่เป็นเข่าก็สับศอกครับขณะที่เพชรกัณทัศน์นี่เป็นมวยฝีมือครับแข้งแม่ว้าว โอ้ย ดูเลยครับกุหลาบดำแบบโบกมือบอกเข้ามาดิเข้ามาดิเข้าทำไมแล้วเพชรกัณทัศน์บอกว่าแม่ผมก็พอแล้วครับเตะชิงเอาไว้ก่อนเตะชิงดำไว้ก่อนครับ ยับซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายอีกแล้วอ้าวกอดคอไว้ก่อนเพชรกัณทัศน์กอดแล้วตีไม้ตีเหน็บได้ทีหนึ่งไม่ได้เปรียบครับไม่เสียดุลต่อยลำตัวก็สวนคืนเอามา ล็อกแล้วก็ลงไปด้วยกันทั้งคู่โอ้โหดึงครับต้องงัดครับอาจารย์ราชกรดาราพานมวยใหญ่ๆต้องงัดขึ้นมาสับมือให้ชก นี่จะเข้าป้ายครับโอ้ยโบกครับหน้าฝรั่งรูปปากสุดท้ายแล้วโอ้หมดยกครับแล้วก็สุดท้ายนี่ครับกินกันไม่ลงเสมอกันไปครับสมันเกิดเสมอกันเรียบร้อยครับ มวยมันเมื่อ7 ปีที่แล้วครับคู่เอกมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สีกันหมัดซ้ายเนี่ยซ้ายอุกาบาตครับมาลุยจริงๆแทงเข่าโอ้โหมาลุยแต่ว่าทางด้านเพชรกัณทัศน์ก็ป้องกันดุดีครับแล้วก็ยกสี่ตอบโต้ได้สวยงามครับสุดท้ายแล้วเสมอกันไปนี่แหละครับ สับศอกวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ